สวัสดีค่ะ
สวัสดี ชื่อเด็กชายชนายุพรหมฉิม ชั้นม.1/1 เลขที่2ครับ
ชื่อเด็กชายอิชรพลเอี่ยมมาม.1/1เลขที่6ครับ
ชื่อเด็กหญิงสุชาดา เชื้อแก้ว ชั้นม.1/1 เลขที่19ค่ะ
ชื่อเด็กหญิงศศิวิมล ต่อกร ชั้นม.1/1 เลขที่17ค่ะ
ชื่อเด็กหญิงเกศนิภาปัญญาเสนชั้นม.1/1 เลขที่11ค่ะ
วันนี้จะมานำเสนอการปิ้งไข่
เรามาดูการปิ้งไข่ยังไงไม่ให้แตก เชิญรับชมได้เลยค่ะ อุปกรณ์การทำไข่ปิ้ง ถ่าน ฟืน ไฟแช็ก เตา ดินเหนียว ไข่ ดินเหนียวที่นำมาห่อไข่ให้ทั่ว เพื่อให้ไข่ไม่ได้รับความร้อนโดยตรง เพราะถ้าไข่รับความร้อนมากเกินไปจะทำให้ไข่แตก
อุปกรณ์การก่อไฟแล้วก่อไฟให้ติด
นั้นนำไข่ที่ห่อดินเหนียวมาปิ้งได้5 นาที จากปิ้งได้10 นาที การนำความร้อน ดินเหนียว การพาความร้อนผ่าน การแผ่รังสีความร้อน เปลือกไข่
วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
授業は受けているとことかみんなの前では。